สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่แขกจะพาเด็กๆ มาปั๊มแป้งโดเป็นรูปเรือสำราญลำใหญ่กันค่ะ เด็กๆคนไหนเคยนั่งเรือกันบ้างคะ เราจะเริ่มจากแป้งโดสีส้มก่อนนะคะ
Orange.
สีส้ม
มานั่งรถเดินเที่ยวไปในสวนสัตว์ สัตว์ป่าสารพัดเราจะจัดขบวนรถมา มามาสิมาดูมาดูสัตว์นานา แล้วมาทายกันว่ามันคือตัวอะไร ตัวอะไรตัวใหญ่มันมีลายพาดยาว มีสองเขี้ยวหางยาวดุร้ายและน่ากลัว เสียงมันร้องคำรามตัวเหลืองส้มมันแมวตัวใหญ่ ทายสิว่าตัวอะไร ทายสิว่าตัวอะไรเด็กๆรู้ไหมช่วยตอบที
ว้าว ได้เรือลำที่หนึ่ง
เสือ ตัวอะไรพี่กลมีบ้านอยู่บนต้นไม้ใหญ่ บินมาก็บินไป บินมาก็บินไปมีตาโตใหญ่บินไปบินมา
ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสีชมพู
เด็กเอ๋ยเด็กๆจ้ารู้ไหมว่าคือตัวอะไร
Pink.
สีชมพู
นกฮูก ตัวนี้งามสง่ามีสีขาคล่องแคล่วว่องไว ในนิทานเป็นสัตว์ดุร้าย ในนิทานเป็นสัตว์ดุร้ายแกเรกว่าใครชอบเป่าบ้านพัง เด็กเอ๋ยช่วยตอบทีว่าตัวนี้คือตัวอะไร หมาป่า
ว้าวได้เรือลำที่สอง
ตัวอะไรหูยาวมีฟันขาวๆยืนข้างหน้า มันชอบกระโดดสองขา มันชอบกระโดดสองขา ชอบหนักหนาชอบกินแครอท เด็กเอ๋ยจะตอบได้ไหม เด็กเอ๋ยจะตอบได้ไหม ตัวอะไรช่วยตอบท
ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสีน้ำเงิน
ี กระต่าย
Blue.
สีน้ำเงิน
ตัวอะไรนั้นนะมีสี่ขาอ้าปากกว้างจัง แช่น้ำอ้าปากทุกครั้ง แช่น้ำอ้าปากทุกครั้ง จอมพลังนี่คืออะไร เด็กๆช่วยตอบได้ไหม ตัวอะไรช่วยตอบที ฮิปโป
โอ้โห ได้เรือลำที่สาม
ตัวอะไรตัวยาว ตัวยาวๆเลื้อยมาแต่ไกล บางตัวเลื้อยบนต้นไม้ ตัวมีลายดุร้ายไม่เบา เป็นสัตว์ไม่มีเท้ารู้หรือเปล่าว่าตัวอะไร
เราจะใช้แป้งโดสีม่วง
เด็กๆรู้จักใช่ไหม ตัวอะไรช่วยตอบที
Purple.
สีม่วง
งู ตัวอะไรตัวใหญ่มีสีขาวและสีดำ กินไผ่อร่อยล้ำ กินผลไม้และพืชผัก หน้าตาเหมือนกับหมี ดูดีดูน่ารัก เด็กๆก็คงรู้จักงั้นทายสิว่าตัวอะไร
ว้าวได้เรือลำที่สี่
เด็กๆรู้จักใช่ไหม ตัวอะไรช่วยตอบที มีแพนด้า
เราจะใช้แป้งโดสีแดง
Red.
สีแดง
ชูบิดูบิดูวับชูบิดูบิดูวับชูบิดูบิดูวับวาว รถไฟ
ได้เรือลำที่ห้า
เธอจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ฟังเสียงฉึกฉักของเธอนั้น มันช่างน่าฟังจริง
เราจะใช้แป้งโดสีฟ้า
ฉันอ ยากไป
Light blue.
สีฟ้า
อยากไปนั่งรถไฟจริงๆ อยากไปเที่ยวไปดูหลายสิ่ง ที่รถไฟจะพาไป ปูนปูนบูดคานรัก ใครอยากขี่รถไฟ กินลมเพลินรถไฟพาไป
ว้าวได้เรือลำที่หก
ท่องเที่ยวรถไฟ ปูนปูนปูน
เราจะใช้แป้งโดสีเขียว
Green.
สีเขียว
รถไฟ เธอจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ฟังเสียงฉึกฉักของเธอนั้น มันช่างน่าฟังจริง ฉันอยากไป อยากไปนั่งรถไฟจริงๆอยากไปเที่ยวไปดูหลายสิ่ง
โอ้โห ได้เรือลำที่เจ็ด
ที่รถไฟจะพาไป ปูนปูนบูดคานรัก ใครอยากขี่รถไฟ
เหลือแป้งโดสีเหลืองก้อนสุดท้ายแล้วสิคะ
รถไฟพาไป ท่องเที่ยวรถไฟ
Yellow.
สีเหลือง
ปูนปูนปูน ชูบิดูบิดูวับชูบิดูบิดูวับชูบิดูบิดูวับวาว รถไฟ
ได้เรือลำที่แปด
เธอจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ฟังเสียงฉึกฉักของเธอนั้น มันช่างน่าฟังจริง
เสร็จเรียบร้อยนะคะ คลิปนี้เราก็ได้เรือสำราญลำใหญ่ทั้งหมด
ฉันอยาก
แปด ลำ ไว้คลิปหน้าเรามาฝึกทำกันอีกนะคะคลิปนี้พี่แขกต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อยากไปนั่งรถไฟจริงๆอยากไปเที่ยวไปดูหลายสิ่ง ที่รถไฟจะพาไป